สิ่งที่ดร.ก้องพูดนะคะสิ่งที่น้องติ่มซำได้ให้กำลังใจสิ่งที่ พี่โจนนะคะรวมทั้งท่านอาจารย์ยักษ์นะคะรวมทั้งน้อง ปรีชาได้เล่าประสบการณ์สู่พวกเราฟังนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะอยู่ในโครงการของพวกเราค่ะทุกท่านคะ 1,355 ท่านถ้ารวมกับ บุคลากรที่เข้าร่วมโครงการจากกระทรวงอีก70ท่านก็จะเป็น 1,425 ท่านเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในเรียกว่าเราเรียกว่าชุดรายวิชาค่ะที่เป็นสร้างนวัตกรรมผู้ประกอบการสินทรัพย์เพื่อการทำมา หากินพูดง่ายๆนะคะวันนี้เปลี่ยน mindset ของการ เรียนไปนะคะเรียนอย่างเดียวหรือทำงานอย่างเดียวนะคะแต่วันนี้เราพยายามที่จะออกแบบโครงการนะคะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นลักษณะที่เรียกว่าทำไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยต่อยอดนะคะ มีกระบวนการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยน mindset มีกระบวนการที่ทำให้เกิดความหวังสร้างแรงบันดาลใจนะคะแล้วหันกลับมาสำรวจพื้นที่ของตัวเองสำรวจของดีที่มีอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็สร้างมูลค่า ต่อยอดต่อ บางท่านบอกว่าไม่รู้จะมีอะไรอาจารย์กลับไปดูอีกทีเพราะเราเชื่อว่าสิ่งดีๆในพื้นที่นะคะมีอยู่ทุกหนทุกแห่งโดยเฉพาะประเทศไทยที่เรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะคะและค้นไม่เป็นสำรวจไม่ได้นะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีองค์ความรู้นะคะที่จะช่วยให้พวกท่านได้เห็นว่านะคะจะมี อะไรที่เรียกว่ามันเป็นสินทรัพย์บ้างอะไรที่เรียกว่าเป็นทุนบ้างนะคะเพราะสิ่งที่เราเห็นได้ยินหรือได้ยินได้ฟังอยู่ทุกวันเนี่ยมันอาจจะเป็นความเคยชินแต่เรามองไม่เห็นคุณค่ามันนะคะเพราะวันนี้เรามา นับตั้งแต่นี้ไปค่ะตั้งแต่วันที่1มิถุนายนนะคะจนถึงที่เราจะอยู่ร่วมกัน4เดือนเนี่ยนะคะท่านเรียนรู้ไปด้วยนะคะทำงานไปด้วยเรียนรู้จากสิ่งที่ทำแล้วนำมาต่อยอดโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมเป็นโค้ชร่วมเป็นพี่เลี้ยงร่วมเรียนรู้นะคะบางท่านบอกว่าไม่ได้อยากจะทำเฉพาะเกษตรพอเพียงนะคะไม่อยากจะทำเฉพาะเกษตรผสมผสานนะคะแต่อยากจะเป็น ผู้ประกอบการในยุคใหม่เราก็มีองค์ความรู้มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีองค์ความรู้ในทุกศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพและมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะที่จะร่วมเติมเต็มร่วมทำให้ท่านมีทักษะนะคะทักษะใหม่บางท่านบอกว่าทำเรื่องนี้มาหลายปีแล้วอาจารย์นะคะเป็นช่างเชื่อมมาหลายปีแล้วแต่วันนี้อยากจะเปลี่ยนวิถีใหม่ไม่ทำแล้วช่างเชื่อมแต่อยากจะมาเป็น smart farmer อย่างน้องปรีชาเราก็มีองค์ความรู้นะคะทั้งในเชิงทฤษฎีและลงมือสู่การปฏิบัติจริงนะคะเพราะ เราทำงานร่วมกันเรียนรู้ร่วมกันนะคะตั้งแต่วันนี้1มิถุนายน 2563 นะคะนับไปอีก 4 เดือนนะคะเราก็คาดหวังว่าทุกท่านนะคะจะออกมาผลงานของทุกท่านนะคะจะออกมาเป็นทำให้ท่านมองเห็นโอกาสนะคะในพื้นที่ของท่านมองเห็นโอกาสได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นได้เข้าใจพื้นที่ของท่านมากขึ้นและมองเห็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองโอกาสในการพัฒนาอาชีพของตัวเองนะคะนั่นคือความมุ่งหวังความคาดหวังของโครงการนี้ค่ะ หลายท่านอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วจะเรียนรู้ยังไงอาจารย์แหม่มนะคะแล้วจะทำอะไรนะคะ วันนี้ยังไม่ตอบคำถามนี้นะคะเดี๋ยวจะ วันนี้ค่ะตัวของโครงการเองได้มีการจัดกลุ่มนะคะไม่ให้ท่านโดดเดี่ยวนะคะแต่ละกลุ่มแต่ละอำเภอก็จะมีเรียกว่าเป็นโค้ชแล้วกันเป็นพี่เลี้ยงนะคะช่วยหนุนเสริมนะคะ เสร็จจากนี้เนี่ยแต่ละท่านก็คงจะได้รับการประสานจากโค้ชนะคะซึ่งทางโครงการได้มีการแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆแล้วก็มีการนัดหมายนะคะเพื่อเสริมสร้างการทำงานร่วมกันและที่สำคัญนะคะเพื่อ เสริมสร้างทักษะหนึ่งในเรื่องของการใช้ เทคโนโลยีนะคะเพราะขอความกรุณาทุกท่านนะคะที่เรียกว่าท่านจะเห็นว่าเวลาเรารับสมัครนะคะท่านก็รับสมัครพวกเราก็ใช้ระบบที่เรียกว่าผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะรายงานตัว ก็รายงานตัวผ่านอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันหลายท่านที่รายงานตัวแล้วท่านคงจะเห็นว่าเมื่อท่านรายงานตัวเนี่ยนะคะขั้นตอนหรือในระบบของพวกเราเนี่ยมันจะ เรียกว่าถ้าท่านทำตามขั้นตอนซึ่งหลายท่านที่ทุกท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้เนี่ยนะคะทำตามขั้นตอนอยู่แล้วล่ะก็จะมีเรียกว่าระบบก็จะ สร้างสัญญาให้มีอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วขอความกรุณาทุกท่านค่ะได้ใช้อีเมลที่ท่านยืนยันกับระบบนะคะเพราะพวกเราถือว่าพันธกิจหนึ่งนะคะก็คือเติมให้ ท่านมีทักษะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะโดยใช้อินเทอร์เน็ตให้ได้ก่อนนะคะผ่าน หลายท่านที่อยู่ในพื้นที่นะคะจะอินเทอร์เน็ตตรงไหนอาจารย์อินเทอร์เน็ตตำบลนั่นแหละที่ทุกตำบลทุกหมู่บ้านมีอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะฉะนั้นก็ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆทางอีเมลที่ท่านใช้ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆทางเว็บไซต์นะคะของโครงการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะสร้างชีวิตสร้างชาติของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะในโอกาสนี้ก็กราบขอบพระคุณวิทยากรทุกท่านนะคะ ท่านอาจารย์ยักษ์นะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะพี่โจนจันไดผู้ก่อตั้งศูนย์เรียนรู้การพึ่งตนเองสวนพิมพันธ์นะคะน้องปรีชางอกสิมมานะคะวนพันธ์ออร์แกนิก การ์เด้นนะคะที่อยู่ใกล้ๆนี่เองหนองเรือขอนแก่นนะคะน้องติ่มซำคุณอภิโชคประเสริฐรุ่งเรืองนะคะเจ้าของไอเดียแค่เรื่องขนกระเป๋าก็ทำเงินได้นะคะแล้ว ก็ดร.ก้องพลชิตกิติปัญญางามซึ่งโอกาสต่อๆไปเราก็จะได้เรียนเชิญวิทยากรเหล่านี้ร่วมเป็นโค้ชนะคะที่สะท้อนนะคะวิธีคิดวิธีการทำงานของทุกท่าน 355 ท่านนะคะถ้าบวกอีก 70 ก็ 1,425 นะคะซึ่งเป็นผู้ที่เรียกว่าร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไปกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะค่ะสวัสดีค่ะ